อย่าบอกนะว่าเราจะขึ้น ทุกคนเราไม่ต้องไปถึงกิ่วแม่ปานหรอกทุกคน อยู่ตรงนี้ดูสิ คือดูสิ อย่างมันเงี้ยมันเป็นลำเป็นเหลือ ตอนนี้นะคะทุกคนมันกำลังเดินเลาะสันเขาดูสิ โอ้ ไป เขาเรียกว่าต้นสนนะคะ แต่ว่าภาษาบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าเกี้ยนะคะ ที่เราจะเอามาจุดไฟได้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเนี่ย ก็คือจริงๆไม่ได้อยากทำลายทรัพยากรธรรมชาติเลย แต่ว่า เราเราขึ้นไปที่ชื้นเนี่ย เราไม่สามารถจุด จุดอะไรได้สักอย่างเลยแม้แต่ใบไม้ที่ตกไปแล้วนะคะ เราก็ต้องขอพึ่งที่ต้นไม้นะคะ ในการดำรงชีพนะคะ มันก็จะฟันยากเลยนะคะ เพราะเราเป็นผู้หญิง บอบบาง มาก <laughs> โอ๊ย นี่นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
Okay.
มันจะเป็นยางๆอยู่ แล้วก็ไปจุดไฟที่มันชื้นได้
ตรงเลยขึ้นตามสันหน้าหากิ่งไม้อะ เห็นกิ่งไม้หักปะ โน่นขวา
ฝนตกค่ะทุกคนแต่โคตรโชคดีเลยขึ้นมาตรงยอดละแต่ยังไม่ถึงจุดแคมป์น้ำตกของเรานะคะคุณก็ รีบดึงเสื้อกันฝนมาใส่กันนะคะ แต่ฝนตกอีกแล้วนะคะ ก็ฟินไปอีกแบบนึงค่ะทุกคน ยู ยูมันสดมาก นี่นะคะ
ไปไหนแล้วคุณหมด
ทุกคนในตอนที่ฝนตกมดมันก็หลบฝนมันเราแล้วค่ะ ตะมดตะมดตะมดมันหลบฝนใต้ใบไม้ทุกคนดูสิ มด มดมันขึ้นแบบอย่างนี้เลยอ่ะทุกคน ไปดูสิสวยสวยแล้วก็แบบมีดอกเอื้องป่าด้วยนะคะดูสิ อยู่ เฮ้ยทุกคนเราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วเดี๋ยวรีบไปดูกันแล้ว หลบหน่อยนะคะเพราะว่า น้ำตกที่เนี่ยเขากำลังมาบุกเบิกนะคะ นี่เราเห็นน้ำแล้ว ใครจะรู้นะคะว่าแบบ ดงป่าใหญ่มันจะเป็นน้ำตกที่สวยงามซ่อนอยู่นะคะ ข้ามน้ำเหรอ ต้องมีการแบบข้ามน้ำหน่อยนะทุกคน ไม่อยากจะแบบคนระวัง แต่ป่าไม่คนนะทุกคน จะข้ามยังไงไม่ให้รองเท้าเปียกเนี่ย ขาก็ไม่ถึง เราเริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะทุกคน น้ำตกที่เรากำลังตามหานะคะ เดินมานานมาก เฮ้ยทุกคนดูสิ คือแบบมันอุดมสมบูรณ์มาก หินน้ำแบบ สุด ไปต่อ เพื่อที่จะเห็นน้ำตกที่วิวสวยๆนะคะ ทุกคนนี่ถึงแล้วนะคะน้ำตกนี้ยังไม่มีชื่อนะเดี๋ยวจะตั้งชื่อให้นะคะ และให้ดูวิวนะคะทุกคนสวยมาก